ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Shift and Drift วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับรถยนต์ที่หลายคนกำลังตั้งตารอคอยในปี 2026 อย่าง Toyota Mini Fortuner รุ่นใหม่ล่าสุดที่ทาง Toyota ได้พัฒนาขึ้นเพื่อตอบโจทย์ความต้องการของผู้ขับขี่ที่ชื่นชอบความหรูหรา ความแข็งแกร่งและความคล่องตัวในคราวเดียวกัน รถรุ่นนี้ถูกวางตำแหน่งไว้ในกลุ่ม SUV ที่ผสมผสานดีไซน์ระดับพรีเมียมเข้ากับความเป็นมิตรต่อการใช้งานในเมือง โดยยังคง DNA ของตระกูล Fortuner ที่ทุกคนคุ้นเคยเอาไว้อย่างครบถ้วน แต่เพิ่มเติมด้วยมิติใหม่แห่งความหรูหราที่กระทัดรัดขึ้นทันสมัยขึ้นและล้ำสมัยมากกว่าเดิม Toyota Mini Fortuner 2026 ถูกออกแบบมาโดยใช้เส้นสายที่เฉียบคม ตัวถังสีน้ำตาลเมทัลลิกเงางามสะท้อนแสงได้อย่างโดดเด่น ให้ความรู้สึกแข็งแรงแต่ในขณะเดียวกันก็ดูทันสมัยและมีสไตล์ การจัดวางองค์ประกอบรอบคันถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดเพื่อให้ตอบสนองผู้ใช้งานรุ่นใหม่ที่ต้องการทั้งความสปอร์ตและความพรีเมียมในคันเดียว ไฟหน้าเลดแบบใหม่ดีไซน์เฉียบบางยาวเชื่อมต่อกับกระจังหน้าทรงหกเหลี่ยมที่ถูกออกแบบมาอย่างหรูหรา มีลวดลายโครเมียมเงางามที่ตัดกับสีตัวรถสีน้ำตาลได้อย่างลงตัวกันชนหน้าขนาดใหญ่สอดแทรกด้วยไฟตัดหมอกที่ทันสมัย ส่วนฝากระโปรงหน้ามีเส้นสันนูนเพิ่มมิติให้รถดูกล้ามชัดเจนขึ้นเมื่อมองจากด้านหน้า มุมมองด้านข้างของ Mini Fortuner 2026 เน้นเส้นสายที่ยาวและดูไหลลื่นล้ออัลลอยขนาด 19 นิ้วดีไซน์ใหม่ตัดเงาสวยงามช่วยเสริมบุคลิกความสปอร์ต เส้นโค้งหลังคาลาดเอียงเล็กน้อยรับกับกระจกบานใหญ่และเสาเอที่บางลงทำให้ทัศนวิสัยในการขับขี่ดีกว่าเดิม นอกจากนี้มือจับประตูและกรอบหน้าต่างยังใช้วัสดุโครเมียมระดับพรีเมียม ส่วนด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลดแบบใหม่ที่เชื่อมต่อเป็นเส้นยาวทำให้รถดูมีความกว้างและทันสมัยมากยิ่งขึ้น กันชนหลังดีไซน์บึกบึนพร้อมท่อไอเสียคู่ที่ซ่อนมาอย่างประณีตช่วยเพิ่มความสปอร์ตในตัว เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารของ Toyota Mini Fortuner 2026 คุณจะได้สัมผัสกับบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความหรูหราและเทคโนโลยีทันสมัย เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังแท้คุณภาพสูงสีน้ำตาลเข้มตัดเย็บด้วยด้ายสีทอง เพิ่มมิติความหรูหราในแบบ Exclusive แผงคอนโซลกลางออกแบบใหม่หมดเน้นความเรียบหรูทันสมัย ติดตั้งหน้าจอสัมผัสขนาด 12.3 นิ้วที่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเครื่องเสียงจาก JBL ให้คุณภาพเสียงที่คมชัดรอบทิศทาง มาตรวัดเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบปรับเปลี่ยนได้หลายโหมด รวมทั้งระบบ Ambient Light รอบห้องโดยสารที่สามารถปรับสีได้กว่า 64 เฉดทำให้การขับขี่ในตอนกลางคืนเต็มไปด้วยบรรยากาศที่หรูหราเหนือระดับ พื้นที่โดยสารตอนหลังถูกออกแบบมาเพื่อความสบายสูงสุด เบาะหลังพับได้แบบ 60 ต่อ 40 เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลังถูกซ่อนมาอย่างแนบเนียน พื้นที่วางขากว้างขึ้นกว่ารุ่นก่อนๆทำให้ผู้โดยสารนั่งสบายแม้เดินทางไกล ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ 3 โซนช่วยให้ทั้งผู้ขับและผู้โดยสารทุกตำแหน่งได้รับอุณหภูมิที่เหมาะสมตามความต้องการ ด้านขุมพลัง Toyota Mini Fortuner 2026 มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรเทอร์โบชาร์จใหม่ที่ให้สมรรถนะถึง 245 แรงม้าพร้อมระบบไฮบริดเสริมกำลังไฟฟ้าเพื่อความประหยัดน้ำมันและการปล่อยมลพิษที่ต่ำลงอย่างมีประสิทธิภาพ ระบบเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดถูกปรับปรุงให้เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวลและรวดเร็ว ระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะช่วยให้รถเกาะถนนดีเยี่ยมทั้งในเมืองและทางออฟโรด การควบคุมพวงมาลัยไฟฟ้าแบบใหม่ทำให้การขับขี่รู้สึกมั่นคงและแม่นยำมากยิ่งขึ้น ระบบความปลอดภัยก็ยังคงเป็นจุดเด่นของ Toyota โดย Mini Fortuner 2026 มาพร้อม Toyota Safety Sense รุ่นใหม่ล่าสุดที่มีฟังก์ชันครบครัน เช่นระบบเตือนการชนพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันระบบช่วยรักษาช่องทางจราจร กล้องมองรอบคัน 360 องศา ระบบตรวจจับคนเดินถนน และถุงลมนิรภัยรอบคันทำให้การเดินทางเต็มไปด้วยความมั่นใจในทุกสถานการณ์ ในเรื่องราคาคาดการณ์ว่า Toyota Mini Fortuner 2026 จะมีราคาเริ่มต้นประมาณ 1,150,000 บาท ถึง 1,450,000 บาท ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชันที่เลือก ถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลเมื่อเปรียบเทียบกับเทคโนโลยีและความหรูหราที่ได้รับ โดย Toyota วางตำแหน่งรถรุ่นนี้ให้เหมาะสำหรับผู้ที่อยากได้ SUV ขนาดกลางที่หรูหรา ใช้งานในเมืองสะดวกแต่ก็ยังพร้อมลุยได้เมื่อจำเป็น Toyota Mini Fortuner 2026 จึงเป็นการผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่งและความหรูหราที่ลงตัวที่สุด ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ภายนอกที่เฉียบคม ห้องโดยสารที่พรีเมียมเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยขุมพลังที่แรงแต่ประหยัดและระบบความปลอดภัยที่ครบครันจึงไม่น่าแปลกใจที่รถคันนี้จะกลายเป็นหนึ่งในรุ่นที่ได้รับความสนใจมากที่สุดในปี 2026 และจะกลายเป็นอีกหนึ่งตำนานใหม่ของตระกูล Fortuner ที่หลายคนต้องการครอบครอง หากเรามองลึกลงไปในรายละเอียดของ Toyota Mini Fortuner 2026 จะพบว่า Toyota ได้พยายามทำให้รถรุ่นนี้แตกต่างออกไปจากรถ SUV ขนาดกลางทั่วไป ไม่ใช่แค่เพียงย่อขนาดจาก Fortuner รุ่นใหญ่แต่มีการออกแบบใหม่ให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของผู้คนยุคใหม่ที่ชื่นชอบการผสมผสานระหว่างความสะดวกในเมืองและความแข็งแกร่งที่พร้อมสำหรับการผจญภัย การเปิดตัว Mini Fortuner จึงถือว่าเป็นการสร้าง segment ใหม่ที่ Toyota วางแผนไว้อย่างชัดเจน ในแง่ของดีไซน์ Toyota Mini Fortuner 2026 ใช้ภาษาการออกแบบที่เรียกว่า Dynamic Prestige ซึ่งเน้นความโฉบเฉี่ยวทันสมัยแต่ยังคงความภูมิฐานในแบบ Fortuner ตัวใหญ่เส้นสายที่เฉียบคมรอบคันถูกออกแบบมาให้สะท้อนถึงพลังและความแข็งแรง ฝากระโปรงหน้ามีความนูนโดดเด่นทำให้รถดูบึกบึนมากขึ้นไฟหน้า LED แบบแมทริกทำงานร่วมกับ Daytime Running Light ที่มีลวดลายใหม่ส่องสว่างชัดเจนทั้งกลางวันและกลางคืน ส่วนด้านท้ายไฟท้าย LED แบบแถบยาวที่เชื่อมต่อกันทั้งสองข้างนั้นให้ความรู้สึกพรีเมียมใกล้เคียงกับ SUV ระดับหรูจากยุโรป หนึ่งในสิ่งที่น่าสนใจคือการเลือกใช้ สีน้ำตาลบรอนซ์เงางามซึ่งไม่ค่อยพบในตลาดทั่วไป Toyota เลือกสีนี้เพราะต้องการสื่อถึงความหรูหราที่แตกต่าง และในขณะเดียวกันก็สะท้อนความภูมิฐานและความแข็งแกร่งเมื่อมองในทุกมุมมอง เมื่อโดนแสงไฟในโชว์รูมหรือแสงแดดกลางแจ้ง สีตัวถังจะเล่นแสงเงาได้อย่างสวยงามทำให้รถมีบุคลิกโดดเด่นไม่เหมือนใคร เมื่อเข้ามาในห้องโดยสารสิ่งแรกที่สัมผัสได้คือความเงียบและความรู้สึกพรีเมียม วัสดุภายในถูกเลือกใช้อย่างพิถีพิถัน ตั้งแต่หนังแท้บนเบาะนั่งหนังสังเคราะห์คุณภาพสูงบริเวณแผงประตู และการตกแต่งด้วยวัสดุลายไม้ผสมกับแถบอลูมิเนียมเงา ทำให้ห้องโดยสารมีทั้งความอบอุ่นและความล้ำสมัยในคราวเดียวกัน พวงมาลัยหุ้มหนังแท้ทรงสปอร์ตมีปุ่มควบคุมฟังก์ชันครบถ้วนสามารถสั่งงานระบบมัลติมีเดียได้โดยไม่ต้องละมือออกจากพวงมาลัย จุดเด่นอีกอย่างคือหน้าจอ Head Up Display HUD ที่แสดงข้อมูลการขับขี่โดยตรงบนกระจกหน้า ทำให้ผู้ขับไม่ต้องละสายตาจากถนน ระบบ Infotainment ยังมาพร้อมการเชื่อมต่อไร้สาย รองรับการสั่งงานด้วยเสียงทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ และสามารถอัปเดตซอฟต์แวร์ออนไลน์ Over the Air Update ได้ตลอดเวลาเพิ่มความสะดวกและความทันสมัยให้ผู้ใช้งาน ในด้านเทคโนโลยีการขับขี่ Toyota Mini Fortuner 2026 ถูกออกแบบมาเพื่อมอบประสบการณ์ที่แตกต่างในทุกเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นการขับในเมืองที่ต้องการความคล่องตัว หรือการเดินทางไกลที่ต้องการความมั่นคง ระบบช่วงล่างใหม่ที่พัฒนาบนแพลตฟอร์ม TNGA Toyota New Global Architecture ถูกปรับจูนมาให้สมดุลระหว่างความนุ่มนวลและการเกาะถนนได้เป็นอย่างดี ผู้ขับจะรู้สึกได้ถึงความมั่นใจแม้เข้าโค้งด้วยความเร็วสูง ขณะที่ผู้โดยสารก็ยังคงนั่งสบาย ระบบขับเคลื่อนไฮบริดเทอร์โบ 2.0 ลิตรที่ให้พละกำลังสูงถึง 245 แรงม้าถูกจับคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าที่ช่วยเสริมแรงบิดในรอบต่ำ ทำให้การเร่งแซงทำได้รวดเร็วทันใจ ในขณะเดียวกันก็ยังมีอัตราสิ้นเปลืองที่ประหยัดมากกว่ารถ SUV ทั่วไปถึง 25%ค่าเฉลี่ยการใช้น้ำมันคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ 18-20 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าดีเยี่ยมสำหรับรถที่มีขนาดตัวถังและสมรรถนะเช่นนี้ หากพูดถึงสมรรถนะออฟโรด Toyota Mini Fortuner 2026 ก็ไม่ได้ด้อยไปกว่ารุ่นพี่ Fortuner ระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะ Multi Terrain Select สามารถเลือกโหมดการขับขี่ตามสภาพถนนได้ ไม่ว่าจะเป็นโคลนทรายหรือหิมะระบบช่วยควบคุมการลงทางชัน Hill Descent Control ก็ยังคงมีให้ใช้งานขณะที่ระบบการสะเทือนถูกปรับให้ทนทานและพร้อมรับแรงกระแทกในเส้นทางขรุขระ นอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์ที่ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายในชีวิตประจำวัน เช่นระบบประตูท้ายไฟฟ้าที่สามารถเปิดได้ด้วยการเตะเซ็นเซอร์ใต้กันชนหลัง ระบบชาร์จไร้สายสำหรับสมาร์ทโฟน ช่อง USB-C สำหรับผู้โดยสารทุกตำแหน่งและกล้องมองรอบคันแบบ 3D ที่สามารถแสดงภาพเสมือนจริงรอบตัวรถได้อย่างชัดเจน เมื่อมองในภาพรวม Toyota Mini Fortuner 2026 ไม่ได้เป็นแค่รถ SUV ทั่วไปแต่เป็นสัญลักษณ์ขององค์การพัฒนาไปอีกขั้นของตระกูล Fortuner ที่สามารถเจาะตลาดใหม่ได้อย่างมั่นใจ สำหรับใครที่อยากได้รถครอบครัวที่มีทั้งความปลอดภัย ความหรูหราและสมรรถนะที่พร้อมลุยในทุกสภาพถนน รถรุ่นนี้ถือว่าตอบโจทย์ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ในตลาดโลกโดยเฉพาะเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ Toyota มั่นใจว่ารุ่นนี้จะได้รับความนิยมสูง เพราะเป็นตลาดที่ชื่นชอบ SUV อยู่แล้ว และการมีตัวเลือกที่เล็กกระทัดรัดกว่ารุ่นใหญ่แต่ยังคงความหรูหราและ DNA ของ Fortuner ทำให้ผู้บริโภคที่ต้องการความคุ้มค่าหันมาสนใจได้ไม่ยาก ถ้าเปรียบเทียบกับคู่แข่งเช่น Honda CR-V Mazda CX-5 หรือแม้แต่ Hyundai Tucson จะเห็นได้ว่า Toyota Mini Fortuner 2026 มีความได้เปรียบในเรื่องภาพลักษณ์ความเป็น SUV ที่แข็งแกร่งแบบดั้งเดิมของ Toyota ผสมกับความหรูหราและเทคโนโลยีใหม่ที่ทำให้เหนือกว่าคู่แข่งในหลายจุด โดยเฉพาะระบบไฮบริดเทอร์โบและระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดที่ทำให้รถรุ่นนี้น่าสนใจมากกว่าเดิม สรุปแล้ว Toyota Mini Fortuner 2026 ไม่เพียงเป็น SUV ที่เหมาะสำหรับครอบครัวเท่านั้น แต่ยังเป็นรถที่เหมาะสำหรับผู้บริหารรุ่นใหม่ คนรุ่นใหม่ที่ต้องการภาพลักษณ์ที่หรูหราและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว อีกทั้งยังมอบความมั่นใจในทุกการเดินทางทั้งในเมืองและนอกเมือง ราคาที่คาดการไว้ราว 1.15 ถึง 1.45 ล้านบาทก็ถือว่าน่าสนใจมากเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์เทคโนโลยีสมรรถนะและระบบความปลอดภัยแบบจัดเต็มถือว่าเป็นหนึ่งในรถที่คุ้มค่าที่สุดที่คุณควรจับตามองในปี 2026 อย่างแท้จริง